สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งอาจารย์ใบเพิ่นสิได้ทดลองเบิ่งครับนี่ เพิ่นได้ของเล่นใหม่ครับมื้อนี้ทดลองครับทดลอง ได้ผานขุดมันมาใหม่ครับนี่ เดี๋ยวให้อาจารย์ใบเพิ่นมา ใส่ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิใส่ได้บ่ครับนี่กำลังไปซื้อมาได้ครับนี่ เอ่อถ้า เอฟ ซี หรือว่า ได้เขามาเบิ่งแล้วก็ถ้าสนใจผานขุดมันก็ติดต่อได้ครับนี่โอ้ โอ้
ยังมุนเอาได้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 พอพอยังหยกแล้ว
แล้วแล้ว
มาเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าจะโอเคไหม
ลองตัวนั้นให้สู้ได้ ได้มา
เอ่อถ้า เอฟ ซี สนใจผานขุดมันก็ติดติดต่อได้ครับ ติดต่อมาทางช่องบ่าวเมืองศรี V สอง ก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่า เอ่อ คนที่ออกแบบหรือว่าคนที่เพิ่น ได้เชื่อมได้เฮ็ดกับมือนี่ก็ เป็นหมู่ผมเองครับพี่น้อง เป็นเพื่อนกันครับ เอ่ออยู่ ผมไปเอามาตั้งแต่จังหวัดอำนาจได้ครับ เออระวังมือ
ยกยกขึ้นเลยนี่ยกเลยนี่
เอ้ย ระวัง โอเคแล้วบาดนี้โอ้ ยกขึ้นจักหน่อย โอ้ปั๊บเฮ้ย
สำเร็จไปแล้วรูที่หนึ่ง
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้แล้ว
เอียงเอียงมาพี่ประเด็น เอา
เออ โอ้ยพอดีปรับ เออ เอาขึ้นอีกจักหน่อยโอเค โอ้ย นี่นึงโอเค โอ้ยเข้าท่าปลาเรือบาดนี้ เบ้ยเป็นผู้ใบแต่ของเล่นใหม่ครับบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เราไปเร่งแล้ว
ว้าย <laughs> โอ้ยเลี้ยงพร้อมโอ้ยพอดีมับเลยเออ โว้ยนั่นเห็นบ่
เออเดี๋ยวปรับตัวนั้นไหมเออ
เออ
ปรับเอียงองศาได้อยู่ ยกนี่เลย เออแม่น
เอาพอดีบ่ โอ้ยมื้อนี้ก็ลมหนาวเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ เฮ้ย หมุนอยู่ดีๆมึงหมุนต่อ มันขึ้นแล้วบ่อยู่นี่ มันขึ้นแล้วบ่ มึงมึงยกขึ้นแล้วมึงมึงจับได้
ยกบ่ขึ้นดอก
เออ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้บ่ได้บ่
เอา
เอา
ไปล้าง
บอกบอก
บอกคนละ
โอ้ คนละอัน
<laughs>
โอ้ยหน่อยเป็นไงเอ้ย
คุณก็บอกว่าจังได
สารมันมีหุ่นสลับหน่อยสลับใหญ่นะ
เออ
กันหลังคนละอัน
โอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย โอ้ยสู่เพิ่นผู้ใบบ่ได้เด้อครับนี่ โอ้ยตายตายตาย
แน่นอนของมัน เลยสิมาให้กัน้กันจะของหูนะว่าเออกูหน่อย
โอ เออ โอ้ย
กูเงินมึงกันเลยเว้ย
โอ้ย
มึงหัวมึงก็บอกว่าเขา
เออ เอาสามสี่คนยังบ่ได้นี่เลยเนาะ สามสี่คนยังเก็บสู่อาจารย์ใบบ่ได้จักคนเลยครับอยู่นี่ ได้แล้วครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้องแสดงว่า โอ้คนออกแบบมานี่เป๊ะเลยครับ ขนาดบ่ได้เอารถไป อันนี้เลยเด้ครับบ่ได้ไปวัดไปแทกเลยเด้นี่ เขาออกแบบให้เลย
ที่ออกบาทได้สามดอกเลยพ่อ
เป็นไหนคือบ่คือบ่
เออ
เขาท่าบ่ เขาท่าบ่
โอ้ยเหยียบเลยเว้
เอ้ยนั่นเห็นบ่
ย อันนี้ป่ะ
โอเคบ่โอเคบ่ ระวังเท็ดนี่ละมันเจ้ายางไปยางมาแล้วมัน เจือดใส่เจ้าทันละนี่
มันดาวบะคมมันดาวมันลูกเล่นอยู่หัน
โอ้ย เดี๋ยวไปถึงดินจักหน่อยเบิ่งแน่นี่
ดูนี่บ้างนี่
เป๊ะเลย
ให้แม่บ้างนี่เอาสูตร นี่นี่นี่ นี่สูตรจากนี้ไปนี่นี่
ทดลองเบิ่งบ่
จะปวดอยู่นะ
เราร่องเลยเนี่ยกู แม่ดิ้นขึ้นให้แม่ปลูกผักพอดีเลย
โอ้ยพอดีมับเลยครับพี่น้องคนออกแบบมากอะถือแสดงว่าเยี่ยมแฮงขนาดบ่ได้เอารถไปวัดไปแทกเอาเลยเด้นี่นี่ครับถ้า เอฟ ซี สนใจครับมีเบอร์โทรเรียบร้อยครับนี่ช่างงอหนองไฮน้อยครับนี่
มีเพจก่อนนะครับ
เอ้ยนี่ครับศูนย์แปดห้า หกสามเก้า สามเจ็ดสองเก้าครับพี่น้องนี่ติดต่อได้ครับพี่น้องในราคา สองหมื่น บาทครับนี่
บ่ต้องเอารถไปเลย
บ่ต้องเอารถไปเลยครับพี่น้องบอกว่ารุ่นไหนแค่นั้นแหละครับแต่แต่ว่าเหล็กนี่ได้มาตรฐานของเพิ่นดีๆครับนี่เหล็กหนาแห้งครับพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นใส่กันหน่อยๆเนาะกันเหลี่ยมเนาะ
เหล็กหนาครับ
การท่องเที่ยว
เหล็กหนา
เรื่องไรก็
เหล็กก็ได้มาตรฐานครับพี่น้องคนเฮ็ดเนี่ยก็แสดงว่าเก่งพอสมควรครับซื้อมาในราคา สองหมื่น บาทครับพี่น้องเอ้ยถ้า เอฟ ซี สนใจก็ติดต่อได้ครับพี่น้อง
ลองมึงละเด้อนี่
วายเอาเลยบ่เอาก็เอามาทดลองเบิ่งได้ว่าท่านครับพี่น้อง
ไปเจ้า
ว้าวว้าวไปส่งไรนอกมาเลยเนาะเฮ้ยโอ้ยเขาทาปานยังครับพี่น้องไว้บ้านนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ไว้เพื่อลองมันก่อนครับพี่น้องว่ามันสิได้ผลบ่เฮ้ยเขาทาปานยังแหละครับโอ้ยเจียวแห้งว่ะว้ายเจียวแห้งว่ะเนาะเขาทาแห้งเออโอ้ยเขาทาแห้งครับพี่น้องได้มาตรฐานดีๆว่ะโอ้ยเขาทาเขาทาเจียวเลยเนาะผ่าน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 
โอ้ยขนาดบ่แม่นผู้มันเนาะ
เอ้ยนี่ครับถ้าเป็นถ้าเป็นไปลงงานจริงอะตัวนี้ก็สิเป็นร่องมันครับพี่น้องนี่เป็นร่องมันเขาก็สิกวมไปเลยบัดนี้ปืดยาวเลยแล่นยาวเลยครับพี่น้องเอ้ย เข้าท่าปานหยังบาดนี่พี่น้องเอ้ยถูกใจอะเพิ่นผู้ใบละบาดนี่ จวดจาดฟาดอย่างเดียวเลยละบาดนี่ พุ่นพุ่นเบิ่งเพิ่นฮ้องหยังพุ่น เออโอ้ มันต้องมีเงียงขึ้นมาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอาส่ำนี้ก็พอได้อยู่ดอกเพราะว่าเฮาเฮ็ดของเจ้าของนี่
เนาะ
โอเคอยู่ดอกผ่านอยู่ผ่านอยู่
มันก็ตั้งพอดีอ่ะมัน
แม่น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 
มันมันตั้งอะนะบอล มันตากแดดนะ
แม่นแม่นแม่น เฮามาเก็บเลยเก็บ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 เลย นี่ครับ พอดี มาบเลยครับเหล็กกะหนาครับเบิ่งแน่นี่อู้ได้มาตรฐานครับ เหล็กหนามาตรฐานครับพี่น้อง สร้างเพิ่นผู้ใด ลงมือเฮ็ดให้ก็ถือว่าเก่งพอสมควรครับพี่น้อง เบิ่งแผลเสื่อมแผลหยังของเพิ่นนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ
เนี่ย
เบิ่งติล่ะ
อีก
แผลเสื่อม ขนาดเป็นมุมเป็นเหลี่ยม เบิ่งติล่ะถือว่าใช้ได้เลย ผ่านเลยครับพี่น้อง เออเบิ่งติล่ะ โอ้ยเพิ่นผู้ใบถูกใจหลายครับพี่น้องยืนยิ้มเลยเบิ่งติล่ะ
พอใจแฮะ
พอใจหลายครับ
ไม่ใช่พ่ออยากขี่รถบอก พ่ออยาก
<laughs> เออ
นี่นะ
โอ้ย ผ่านครับผ่านผ่านผ่านพี่น้อง เอ่อถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจรถ รถไถฟอร์ดหรือว่าผานขุดมันติดต่อได้เด้อครับเด้อ ติดต่อได้ครับ เออ โอเคแล้วครับ
หางที่มันสูงแต่เนาะ
แม่น
โอ้บ่ต้องย่านถูดินเลยตัวนี้
โอ้ก็ของแท้เนาะ
เห็นแต่ของเขาละเวท
เออสิ
มันสูงนี่นะมันบ่ต้อง นั่นนะ
ผม ผมว่าสิแม่นคือจะว่าแล้วถ้ามันยาวมันก็สิต่ำลงมาเนาะ
แม่น
นี่
มัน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 บ่เกะกะนำนะพอดีเลย
อันนี้มันสูงแฮงเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ใบเพิ่นเก็บรถเดี๋ยวก่อนครับเรียบร้อยแล้วถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับผม